อาบน้ำหน่อยนะ อาบน้ำเอ็นช่วยอาบน้ำหน่อยนะลูกนะ อาบน้ำหน่อยนะ อาบน้ำหน่อยนะ ลูกช่วยอาบน้ำหน่อยนะสงสารป่าป๊าเดี๋ยวม่าม๊าตีป่าป๊านะลูกนะ ขึ้นมาขึ้นมา เออ เอ็นครับอาบน้ำหน่อยลูก เดี๋ยวอาบน้ำหน่อยเดี๋ยวมาม่ากลับมาป้าป๊าโดนตีแล้ว ลูกอยากป้าป๊าโดนม่าม๊าตีเหรอ เอ็นครับเอ็นอยากให้ป้าป๊าโดนตีเหรอลูก อาบน้ำหน่อย อาบน้ำหน่อย เอ็นครับอาบน้ำหน่อยลูก เดี๋ยวทุ่มหนึ่งแล้วลูกนี่อาบน้ำเร็ว เอ็น อาบน้ำหน่อยลูกเร็ว ฉีกขาเดี๋ยวขาฉีกนั้นเดี๋ยวลูก มันเปิดห้อยแล้วนั้น